โอ้ เจอกับดักครับพี่น้อง เอ๊ มีแบบนี้ด้วย ฮะ ขึงเอ็นนะครับ ขึงเส้นเอ็นผูกกับต้นไม้ไว้ โอ้ ปานกับระเบิดเลย เอา วัยรุ่นนะครับ ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะ ช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับวันนี้ก็เดิมนะครับเช่นเคยนะครับหาดู ดูรอบยามเย็นนะครับ <laughs> ยามเช้า เวลาไม่พอนะครับ อ่ะ อ่ะ มาดูหลังแรกกันเลยนะครับอ่ะไม่ใช่หลังแรกสิ ผมดูมาแล้วสามหลังนะครับ ก็แห้วกินนะครับ ไม่เข้าเลยอันนี้ก็หลังที่สี่นั่นแหละนะครับโบ หลังที่สี่อ้าว มีหัวครับเห็นหัวเห็นหัวนะครับ เห็นหัวลอยตุ๊บปองตุ๊บปองเลย เอาอุ้ยโอ้ ได้ไหมตัวหนึ่ง โอ้ มาได้หลังที่สี่นะครับ โอ้ อ้าว ได้มาหนึ่งตัวแล้ววันนี้นะครับ หลังจากที่ดูมาสี่หลังแล้ว อ่ะหลังนี้หลังที่สี่ได้มาตัวหนึ่งโอ้แต่จะเข้านานแล้วหัวโปกเลยครับหัวเถิกเลย เออ โอ้ไซเป็นโล นะครับ อ่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะ ขยับรอบอยู่นะครับเพราะน้ำมันตื้นแล้วนะครับ อ่า มาดูหลังต่อไปกันนะครับ จะเข้าไหมเอ่ยปลา อ้าว อย่าลืมกดติดตามช่องผมนะครับ ช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับ อ่าเงียบกริบเลยนะครับ นะ เงียบ ไม่มีร่องรอยการเข้าเลย โอ้ เงียบครับกินแห้วครับไม้นี้ ไม่เข้านะครับ อ่าไว้นี่แหละเดี๋ยวมันจัดทีหลังนะครับขยับลงไปอีกนะครับ อ่าไม้ต่อไปที่เป็นยังไงใกล้ๆกันนี่ นะครับ ไม้ใกล้ๆกันนี่แหละ อ้าวมีลุ้นเลยครับตอนนี้มีลุ้นเลยพี่น้อง อ่า อ่ามีลุ้นเลยนะครับเพื่อนๆไม้นี้ เอา เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาครับมามีลุ้นจริงๆด้วยนะครับอ่ะ น้ำมันขุ่นนะครับนะ น้ำมันขุ่นโอ้โอ้ยสามโอ้ยโอ้โอ้ ไอ้โอ้สุดยอดสุดยอดครับโอ้ กี่ตัวนี่สามครับอือปาดนะครับสามตัวครับ เออ เข้าไว้ได้สามตัวครับเต็มๆครับ โอ้เด็ดเด็ดเด็ดไม้นี้นะครับ ไม่เข้ามานานแล้วแต่เข้าแต่ละทีนี่ มีเข้าสามนะครับหลังนี้นี่ โอ้หลังหมาเลย โอ้มา โอ้ ไม่กลับบ้านมือเปล่าแล้ววันนี้ อ่ะ โอ้นะครับ สี่ตัวเต็มๆเลยครับ ตัวไซส์เป็นกิโล มา มันมาเลย โอ้มีร่องรอยการเดินเข้าเดินออกเพียบเลยครับเพราะว่าผม ผมจะไม่เดินฝั่งนู้นนะครับ ผมจะเดินเลาะเป็นทางของผม นะ ก็แสดงว่ามีคนลงมานะครับ โอ้ น้ำยังขุ่นๆอยู่เลย นะครับ นะ ก็ธรรมดานะครับใครจะเข้าใจออกก็ได้นะครับนะ อ่ามาดูหมายต่อไปกัน นะครับมาปลากันพี่น้อง สี่ตัวเบลเลอร์เบล่าเลยนะครับ ใส่เป็นโลเลยครับ อ่ะ อ่ะ โอ้ ออกยากนะครับ ตัวหนึ่งครับ เว้ยเว้ยเว้ย เนี่ย เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกใจเย็นลูก อ่ะ อันนี้ออกไงเนี่ย โอ้ สี่สามตัวครับ โอ้ โอ้ เห็นไหมครับมัน ลอบรุ่นนี้เนี่ยออกยากนะครับลอบตรงนี้เป็น สองปากนะครับ ผมทำเป็นสองปาก สองครับตัวสองครับตัวสองครับอืม เอ๊ะ เอ๊ะ อ่ะตัวต่อไป ตัวที่สามครับพี่น้อง โอ้ยหลังเดียวสามตัว ตัวที่สามครับ อ่ะตัวสุดท้าย ตัวที่สี่ครับตัวที่สี่ อ่ะครับพี่น้องวันนี้ สี่แต้มใหญ่ๆนะครับนะ อ่ะ น่าจะแต่ตัวน่าจะกิโลหนึ่งนะครับนะอ่ะเดี๋ยวไปชั่งที่บ้านดูนะครับทำสถิติไว้นะครับอ่ะโอเคคลิปนี้นะครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับคลิปช่องบ้านและสวนเจริญพรนะครับอ่าคลิปนี้วันนี้ก็ สวัสดีครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับ อ่ะนักล่าปลาช่อนครับอ่ะ อ่า ใหญ่ครับ